สวัสดีครับตาชัยม่วนดีครับ วันนี้สิฟ้ามาเฮ็ดฝักมีดครับ เฮาซื้อมีดปลายแหลมแบบนี้มาแล้วโอ้ยบ่มีฝักสิเฮ็ดจะได้นี่ครับตัวนี้เลยครับนี่ ท่อ PVC นี่ครับเฮาร่น ให้มันห่อนทั่วแล้วก็บีบลงครับนี่ใส่ พื้นที่เสมอเสมอจังน้อยครับคือจังพื้นเหล็กจังซี่ก็เฮาก็ใส่เหล็กมันทับเลยครับ เป็นมีดจังซี่ครับ สามารถ เฮ็ดใส่เองได้ง่ายๆครับ ถ้าเฮาเฮ็ดกับไม้เฮาต้องมีอุปกรณ์ที่ เฮ็ดนำครับแต่ตัวนี้เฮ็ดแบบง่ายๆเลยครับนี่ใส่ อุปกรณ์แค่ ใส่ร่นกับไฟทุกอย่างได้ครับแต่อันนี้ผมมีตัวนี้ผมก็ใส่ตัวนี้ครับ การเฮ็ดก็คือเฮาร่นครับ ร่นให้มันอ่อนก่อนครับ แก๊สเป่าเลยครับ เราก็วางในพื้นที่มันเสมอจังหน่อย ตัวนี้กด ลงเลยครับ บีบไปที่แล้วเอาสวมตัวนี้เข้าก่อนครับ ครับเอาน้ำ ย่อยใส่เลยครับ ให้มันแข็ง เอาย่อยด้านนี้ไว้ก่อนครับ แล้วเราก็วัดตัดก่อนครับ ก็ล่นด้านนี้ให้ได้ก่อนครับ เฮ็ดให้มันโค้งตามใบมีดหน่อยหนึ่งครับเพราะว่ามีดมันโค้งเขาก็เฮ็ดโค้งตามเลยครับ เวลานะครับก็เจาะใส่เสือกวันนี้ครับ ใส่เสือกไว้หมูใส่เอวจังซี่ครับ วัดได้ที่เขาก็ขีดตัวนี้ ตัดให้มันเป็นรูปทรงแหลมๆคือกันน้อยๆครับผม แบบนี้เขาล่นให้มันบีบเขาจังซี่ ครับ หลังจากเขาล่นทับ ไปที่แล้วเราก็ใส่ลงเบิ่งครับนี่ครับมันก็สิพอดีครับ เฮ็ดใส่แบบง่ายๆครับใส่ท่อ PVC ครับคน ล่นกระทุบ กดให้มันแบนแล้วก็เอาน้ำหดครับมันก็สิแข็ง คือปกติสิแหละครับ นี่เราก็เจาะมันนี่ใส่เสือกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเจาะจังได แล้วเราก็ทา น้อยนึงครับ ทาแล้วเราก็ล่นครับ ครับเราก็ล่นให้มันอ่อนครับแล้วเราก็แย่เหล็กใส่ครับ นี่ เอาเหล็กแบบนี้ใส่ครับ ใส่มันสอดเชือกได้ครับ ได้ที่แล้วก็รดน้ำเลยครับ แข็ง ก็จะเป็นหูดีครับ ไว้สอดเชือก ห้อยนำแอวนำหยังนี่ได้ครับผม เราก็เหน็บครับ นี่ก็ ส่ำนี้ก็แล้วแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมจะสอดเชือกให้เบิ่งว่า ก่อนเราจะสอดเชือกครับ เสียบใส่จังซี่นะครับ แล้วเราก็สอดเข้าไปจังซี่ครับ เฮ็ดเป็นตัวหิ้วได้เลยครับนี่ แค่นี้ก็ใส่ได้แล้วครับ เชือกหยังก็ได้ที่ว่ามันแข็งแรงจักหน่อยครับ เพื่อเฮาแขวนแอวแขวนหยังครับ ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ ลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับ นี่ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ